I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Dip, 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 Fast and Furious. Dip, dip, dip. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Dip, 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 Fast and Furious. Dip, dip, dip. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious.
Make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม KartRider นะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาลองเล่น KartRider ดูกันบ้างหรือเกมแข่งรถนั่นเองครับทุกคน เกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าเปิดมานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาลองเล่นดูหน่อยละกันผมเห็นว่าผมไม่ได้เล่นนานไงไหนๆและทำคลิปหน่อยละกัน เข้ามานี่คือเห็นทุกคนเห็นขึ้นมาตกใจไหมครับนี่คือผมตกใจมากเลยนะแบบ อะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะทุกคนผมไม่ได้เข้านานมากนะครับ วันนี้มันมีอะไรแจกบ้างผมก็ไม่รู้ผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแจกอะไรกันเยอะแยะนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาเป็นปีแล้วนะ ใช้ได้เกมนี้คือแบบแรกๆนี่คือเขาฮิตกันมากทุกคนเกมขับรถเนี่ย แบบว่าอย่างมันอ่ะผมบอกเลยใครที่เล่นแบบว่าแรกๆนะผมคิดว่าทุกคนเคยเล่นกันอยู่บางคนนะอาจจะบางคนหรือบางคนไม่เคยก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับทุกคนไม่ใช่สปอนเซอร์แต่อย่างใดแต่ผมแค่ชวนเล่นเฉยๆนะครับ ปะเดี๋ยวเราดูกันว่ามีรถอะไรบ้าง อันนี้นี่ผมได้เพิ่งกดรถมาใหม่นะ นี่ผมเปิดให้ดูนี่ Shadow Dash Star เดอ อ่ะ โอ้เป็นระดับมังกรทุกคนดูดิดูดิอุ้ยโคตรเท่ สุดจัด อันนี้ผมกดรับมา6ชั่วโมงนะเอ้ยไม่ใช่ดิ6วันนะผู้ผิด6วันนี่มังกรที่มีดวงตาเต็มไปด้วยความกระหายเลือดนะโอ้โห อาจารย์ไปดีครับดูตัว ส่วนตัวผมตัวละครผมมีน้อยมากนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นจริงเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ดูดิมันมีมาใหม่เยอะแยะเลยดูดิโอ้ยมีตัวเท่ๆทั้งนั้นนักแข่งเนี่ย ผู้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ นี่ตัวผู้หญิงเหมือนเข้ามาใหม่นี่3 item นี่เห็นไหมครับเข้ามาใหม่นี่โอ้ แต่เราก็อยากได้บ้างไงมันต้องเติมไง แต่ใจเราไม่ถึงอยู่แล้วไงทุกคนเราจะค่อยเติมละกัน นี่อะไรเนี่ยวงแหวนใช้โอเคใช้อยู่ มีอะไรบ้างเนาะ ลูกโป่ง แว่นตาใส่ยังโอเค ชุดนอนไม่ได้นอนนี่ชุดหมีน้อยเป็นไงว่าผมมีชุดน้อยมากเลยทุกคนเกมเนี้ย ไปเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยดีกว่า โหมดจัดอันดับดีครับรออะไรดูดิเห็นไหมผมอยู่โกสามเองไม่ได้เล่นนานมากทุกคน เอ้ยอ๋อ บูสไม่จำกัด เดี่ยวไปดิ เราต้องเดี่ยว จะมีคนเล่นไหมเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วทุกคนเฮ้ยยังมีว่ะ คนหรือบอทก็ไม่รู้นะผมคิดว่าคนนะทุกคน แล้วด่านอะไรเนี่ยแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย แล้วคือมันเป็นด่านใหม่ไงสำหรับผมนะผมไม่เคยเล่น เอาละโอ้ โหดิฟไปก่อนละกัน ตัวแตกเอ้ยอ๋อ ด้านเก่าอ๋อผมดูพี่ด้านเก่าผมเคยเล่นอยู่ ไปดิครับมาดิเข้ามาดินี่ดิฟดิฟ ดิฟดิฟโชว์ไปดิ speed drift อย่างมันเอ้ย เอ้ย drift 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 โอ้โหใช้แต่งเยอะว่ะทุกคนโอเค ตอนนี้เราที่หนึ่งอยู่นะทุกคน เอาว่ะ ไอฮอนมันเอาว่ะ ตกน้ำตกน้ำงามไส้แล้วเฮ้ย drift เพลินโอ้เอ้ยมันต้องขึ้นทางนี้มันต้องขึ้นทางนี้เอ้ยไม่ใช่หลุดแล้วโอ้ย อันนี้นี่ทางนี้ทางนี้อ๋อมันปิดเหรออ๋อ ก็ว่าอยู่ อ๋อคนละทางวะโธ่ เฮ้ยโอ้โหเราตกที่3ว่ะที่2แล้ววะ ไปไหนจะน้องพี่ขอแซงละกัน drift โชว์โตเกียว drift ไปดิ เห็นไหมทุกคนเห็นสีส้มป่ะเขาตามผมมาติดๆเลยนะ เอ้ย drift เข้าโค้งผมลืมว่ะอุ้ยชนโอเคขอบคุณครับ ไปเดนี่ ที่หนึ่งแน่นอน อุ้ยมันติดคือว่ะทุกคน มันติดคือ ติดไอ้ข้างทางเนอะโอ้ยโดนแซงว่ะ เฮ้ยอย่าแซงพี่น้องอย่าแซงอย่าแซงเข้าใจ drift เอ้ยนี่ไม่ตกแล้ว drift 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 ไปละจ้า นี่ขึ้นนี้ขึ้นอันนี้โอเค โค้งตึงๆโค้งตึงๆโอ้ย โค้งผมยังชนอยู่เลยว่ะทุกคน ไปละไม่รอใครละ อ๋อแข่งนี้รอบแข่งด่านนี้แข่ง3รอบนะนี่รอบนั้นรอบท้ายละ ไปละจ้า ไอฮอนที่หนึ่งอยู่ว่ะเฮ้ย รถมันแรงอ่ะน้อง รถพี่มันแรงโอ้โหติดเลยว่ะ หมดแต่พูด ไปดิ drift ขวาโอ้โหตกคิว drift เนี่ยถ้าคนเห็นปะถ้าเกิดว่าแตก drift อ่ะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันต้องติดยังไงนะ เก็บสแต็กเนี่ย ถ้าไม่ให้ชนมันจะแตกสีฟ้ามันจะหายถ้าชนอ่ะ มันจะหายนะ ไปดิ ดิฟ ติดในตัด ไปจ้าน้อง พี่มาแล้วน้อง โอ้ดูดิเฮ้ยผมที่หนึ่งอยู่แล้วอะ ชนะเนี่ยเหลือๆเลยทุกคน ทำเวลาไปมา2 นาทีกว่านะ ไปแล้วจ้าโอ้โหที่หนึ่งอะ แหลงตาแรกก็ที่หนึ่งเลยอะ นี่คือแค่เป็นการวอร์มแล้วทุกคน ไป กดเลยเลยดี ยืนบนยางซะด้วยที่หนึ่งโอ้โห เอ้ยแต้มทีละ10ว่ะ โอ้โห2 นาที 36 วินาที36 นาที2 นาที 36 วินะ ไปกันต่ออีกสักรอบนึงผมขออีกสั้นนึงเดี๋ยวผมไปเล่นไอเทมดูไอแบบทีมผมอยากรู้ว่าทีมจะพาผมชนะหรือเปล่าหรือผมจะพาทีมร่วง แต่ขอโซโล่ก่อนตาหนึ่ง เฮ้ยรถเขาเท่ว่ะมีหมาด้วยว่ะทุกคน เฮ้ย ชุดที่ดีที่สุดอ๋อ มาได้อยู่แล้ว แล้วหมามาจากไงเนี่ยเฮ้ยหมาป่าเนี่ย หมาวิ่งเหรอ เฮ้ยแล้วด่าอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริง โค้งขวา เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ไอ้นุ่ม ไปแล้วจ้า อ๋อเฮ้ยทางไหนวะอ๋อทางซ้าย ผมต้องดูแบบเล็กนะทุกคน เราต้องเหมือนเราต้องเก็บแตกดีไว้ก่อน เก็บบูทในตัดไว้นะ โอเคบูทในตัดมี2อันแล้วก็ใส่ไป1อันก่อนตึงๆ ใส่1อันละกัน นี่ดิฟขวาดิฟขวานี่โอเค ไปละจ้าไปทางนี้เขาได้นี่ว่ะ ทางลัดทางลัด ลัดหรือเปล่าโอเคลัดจริงลัดจริง ลัดจริงไม่ตกตาไม่จกตาไปละ มาสุดท้ายแล้วเว้ย ไอ้ทางโค้งนี้ผมโค้งไม่ได้จริง โค้งขวาโอเค ไป เขาโค้งตามผมมาเหมือนกันนะ เอ้ย drift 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 เอ้ยชนชนชน ไปดิรออะไร อย่าให้เขาแซงไอ้หนู นี่ มาว่ะฮอนมาแล้ววะ เอ้ยเห็นไหมทุกคนเราต้อง drift พยายามเก็บแตกนะ drift ซ้าย drift ขวาเนี่ย จะได้ในตัดมา นี่แล้วก็ drift ชนชนเฉยวะ ไปเด โอ้ไม่ถึงว่ะโอ้ โอ้งามไส้แล้วว่ะเฮ้ย ทางลัดไม่ได้ไปทุกคนเพราะว่าแตกไม่ถึงนะไม่ได้บูทเร่งความเร็ว โอเคเรามาโผล่ ดิฟ เอ้ยอีกรอบเหรอเฮ้ยโอ้โหนึกว่าโอ้โหอ๋อไม่ถึงโอเค ตกใจ ก็ว่าอยู่ เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ปะเดี๋ยวเราไปลองดูทีมกันดีกว่า เล่นทีมกันบ้าง โอ้โห ความเร็วแบบทีม จะมีคนเล่นไหมเนี่ย น่าจะมีแหละทุกคนผมคิดว่านะ คิดว่าน่าจะมี เอ้ยเอาเรื่องว่ะ ทีมผมสีแดงสีเขาสีฟ้าแบบทีมผมจะไม่ผิดมันน่าจะเก็บคะแนนมั้งทุกคน น่าจะเป็นแบบเก็บคะแนนนะ ทีมไหนคะแนนเยอะสุดก็ชนะไปเหมือนต้องแซงให้ได้ โอ้โหโว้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  ใจเย็นอย่าเบียดกันดิ เฮ้ยมีโซนิกมาวิ่งด้วยว่ะ จำไม่ได้ว่าที่หนึ่งได้เท่าไหร่นะ สองรอบเหมือนเดิมเอ้ยดิฟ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  เนี่ยถ้าเกิดว่าผมได้ที่หนึ่งแล้วฝั่งเขาได้ที่สองเนี่ย ติดกันนะผมไม่ติดแพ้นะ ไปดิ นี่ด่านผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะผมดูแผนที่เอานะ เฮ้ยเอาว่ะสี แดงผมตามมาที่สองแล้ววะ ทีมผมนะ ไปเดเดฟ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 โตเกียวเดฟ มาดิครับโอ้ แล้วหักศอกแบบสุดจัดอะทุกคน โอ้นะชีวิตจริงนี่ก็ชนขนาดนี้ก็ไปแล้วนะโอ้โห โค้งสักขนาดนี้ ไปดิ ดิฟดิ ไปแล้วจ้าติดในตาแล้วจ้าน้อง โอเคเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะ โค้งโค้งแบบตึงๆอ๋อแตกหมดว่ะเหนื่อยละ ดิฟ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 แล้วก็หักกดย้อนสอนนะมันจะแบบเก็บแตกขึ้นเห็นไหม โค้งค่อยๆโค้งโค้ง โค้งไปดิ ดิฟดิฟดิเนี่ยพอเรากดไอ้ในตัด boost นะก็สามารถ drift ได้เหมือนกันนะทุกคน drift เพื่อเอา boost อีกรอบหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ย drift เอา boost ง่ายๆ มันก็ง่ายๆแหละมั้งผมคิดว่าแต่ก็อาจจะยากด้วย มันต้องเข้าโค้งแบบโค้งแบบ drift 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 เนี่ย drift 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 อยู่บนถนนเนี่ย drift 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 เอาในตัดเนี่ย นี่ สีฟ้าช่วยแล้วก็ drift ซ้ายขวาโอเค ขวา ซ้าย drift กลับคืนแจ๋ว โค้งไปดิ โค้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป น่าจะชนะนะ โอเค ที่หนึ่งผมอะเนี่ยที่หนึ่งเห็นไหมครับผมจะได้10อ๋อมันน่าจะเรียงกันนะที่หนึ่ง10ที่สอง9มั้ง มันน่าจะเรียงไปเลยผมคิดว่าดูนะเห็นไหมอ๋อไม่เรียง8 6โอ้โห ทีมผม35ก็ชนะขาดลอยไปเลยสิครับผม โอ้แต่มันบวกน้อยว่ะคะแนนนะเฮ้ยทำไมแต้มมันบวกน้อยจังอะ ผมโซโล่เดี่ยวตาแรกได้10เลยนะ งงเหมือนกัน มา มันน่าจะบอทนะผมดูทรงแล้ว เพราะมันถุงมือมันเป็นถุงมือนี่เองถุงมือแดงนะ ต่อไปเล่นอะไรดี เดี๋ยวเราไปเล่นแบบ ไอเทมแบบทีมกันบ้างดีกว่าทุกคนผมคิดว่าน่าจะมันนะ ไอเทมแบบทีม ผมมันเวลานี้ไม่น่ามีคนแล้วน่าจะมีบอทแล้วนะผมคิดว่านะ เรามารอดูกันว่าไอเทมแบบทีมมันจะมันหรือเปล่านะทุกคน ผมเคยเล่นแรกๆนี่คือแบบมันใส่กันนัวเลยนะไอเทมทีมน่ะ คือแบบใครเก็บได้เนี่ยก็ใส่เลย ไป โอ้ยพี่มันตึงอยู่แล้วน้องโอ้ยมีโซนิกอีกแล้ววะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออันนึงโหแล้วมันไม่ให้ผมด้วยว่ะ เห็นไหมทุกคนก็ชอบกันเก็บกันตรงกลางๆนะทุกคนเออดิฟได้โอเค แต่มันแบบไม่มีบูทขึ้นว่ะทุกคน เนี่ย มันเอากลางไปแล้วโอเคสวยดิ โอ้โห มองไม่เห็นโว้ย เอ้ยเราได้กลวยว่ะ กันกลวย ดิฟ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  ขอละกัน ยิงไปดิ ตูม ยิงนิดหนึ่งทีอ๋อไม่มีเพื่อนป่ะ เอาใครจะแซง แล้วมองไม่เห็นไง อุ้ยอุ้ยโดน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  โอ้ล็อกมีล็อก item ด้วยว่ะ เอาไปดิ นี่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 แม่เหล็กแม่เหล็ก โอ้ไม่ได้ว่ะโอ้ผมที่7เลยว่ะทุกคน โอเคบอลน้ำมาช่วย แล้วก็ดูด กันก่อนละกัน เฮ้ย โอ้โห ผมไม่ค่อยชอบเลยไอปีศาจเนี่ยมันทำให้ผมงงนะ เอาโล่ป้องกันก่อนแล้วก็วางกับดักไว้ อุ้ย เฮ้ย เอาไปกิน มาเด้นี่ ไปไหนน้องไปไหนน้อง ยิงหมดไม่สนลูกใคร จักรจัน ตูม เอาเว้ยที่หนึ่งแล้วเว้ย อะไรใครทำอะไรพี่หนู กันดิโลกันดิโลกันดิครับน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิผิดดิผิด เฮ้ย กันก่อนละกัน ที่หนึ่ง เรียบร้อยโอ้โห เกือบไม่ได้ อันนี้แบบทีมผมลืมบอกถ้าแบบทีมว่า ทีมใดทีมหนึ่งสีแดงหรือสีน้ำเงินเข้ารอบอ่ะก็คือ ลูกทีมก็จะได้เข้ารอบไปหมดเลยทุกคน โอ้โหได้4แต้มเองโคตรน้อยเลยทุกคน แต่ MVP นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดูแบบ เอาแบบธรรมดาตาหนึ่งละกัน เอ้ยธรรมดามีคนอยู่ป่ะทุกคน เออ อะไรวะถุงมืออะไรวะน่ะ มีระดับดาวด้วยเหรอ ไอ้กดดิกดดิกดดิ เร็วอยากเล่นเร็ว นี่อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้เขาไม่กดป่ะ โอ้ว่าเขากลัวผม เออ ถุงมือลุง เจ้าของห้องกดสิหน่อยโว้ย แล้วเขาจะออกทำไม อ๋อเรียบร้อยทุกคน ไม่มีห้องเปิดเล่น เอ้ย ไม่กดไม่ได้เหรอ โอเค ไม่น่ามีใครเล่นแล้วนะตอนนี้นะผมคิดว่า โอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันกับการเล่น KartRider กับการลง rank ตาแรกนะทุกคน ก็สามารถดาวน์โหลดมันเล่นกันได้นะครับ ผมไม่ได้โปรโมทแต่อย่างใดแต่แค่ชวนเล่นกันเฉยๆนะครับ โอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.